สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแลกนะครับแพ็กการ์ดตัวละครนะครับจากการเล่นนะครับเล่นรอบสะสม แครอทออร์แกนิกนะครับ วัตถุดิบเนี่ย หาได้นะครับจากการเล่น3ตาจะได้วัตถุดิบ1ใบนะครับวันหนึ่งเนี่ย สะสมวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบ B เนี่ยได้6ใบนะครับผมเนี่ยเล่นมา3วันก็จะได้มา18ใบใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแลก แครอทสีทองนะครับแลกเลยนะ ฟับนะ แลกนะครับแลก แลกนะ ฟับ <laughs> อะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดแลกนะแลกไปก่อนแลกไปก่อน แลกฟับ แลกนะครับฟับมาผมได้มา6ใบแล้วใช่ไหมถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดเราแลกเพชรนี่6 3 18 6 3 18 180เพชรเลยนะว้าว180เพชรเลยแต่ว่าผมจะเลือก สุ่มแพ็กการ์ดไง กิจกรรมมันหมดวันที่7นะครับก็อีกประมาณ 2-3 วันเนาะ ถ้าแลกกล่องอัญมณีเนี่ยก็จะใช้2อันใช่ไหมแต่ไม่เอา <laughs> เนี่ยผมจะเปิดแพ็กการ์ดนะครับในแพ็กการ์ดเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้ Evo Juni Evo Erebot Evo Anubis Evo Naomi Evo Yunlang Evo Juna ซาโฮบิสกิตไวนาเดียจูน่าไวมูฮุนหมาป่าทมินลิมัตพิงสเตลล่าแล้วก็สาวน้อยโซฟีนะครับส่วนจี้นะครับส่วนจี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้หมวกหุ่นเลกาปืนหมัดสวิตบัตรเชิญปาร์ตี้วิญญาณไพ่ทะโลมีน่ารักรองเท้าโรลเลอร์ทาสีปืนฟองสบู่หมีอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิชิตรองเท้าบับเบิ้ลนะ อ่ะมาแพ็กการ์ดนะครับ ผมเปิดได้2ครั้งใช่ไหมมาครั้งแรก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 ได้อะไรเอ่ยเอเลบอทนะลูกผมอยากได้เอเลบอทนะเอเลบอทเนี่ยยังไม่มีนะครับพิงสเตลล่านะครับพิงสเตลล่า มาแพ็คที่2นะ เฮ้ยโอ้โหสาวน้อยโซฟี <laughs> เจริญพรเอ้ยผมว่าแลกเพชรดีกว่าไหมเนี่ยแลกเพชรได้ตั้ง180เพชรเลยนะ เดี๋ยวผมพามาเปิด แพ็คนะครับแพ็ค อะไรวะโดนมาสเตอร์ ผม login ไว้อะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่เปิดดองไว้จน <laughs> เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเปิดเลยนะ มา ไปรษณีย์เริ่มบังนะครับ ตัวสุ่มจี้ล้มละลายใช่ไหม แถมรินอันต้าอิเล็กทรอนิกส์ ล้มละลายแน่ <laughs> ถ้าเอาจี้นี้ไปเล่นน่ะโดนฝ่ายตรงข้ามทุบจนล้มละลายอ่ะ ตราไม่เคลื่อนย้ายก็พอได้ก็พอได้อันนี้ตัวละครล้มละลายอ่ะตัวละครล้มละลายนะครับ เกรดล้มละลายจริงๆ ตัวละครสุดแกงสุดแกงแกงจริงไหมเนี่ย โกลเด้นลิมัสแกงตรงไหนเนี่ยต่อไปก็การ์ด top 7นะครับ top 7มา top 7อะไรเอ่ย ออโรลาโจอี้โอ้โห มาทุก top เลยการ์ดเนี่ย มาตอนที่ ID ที่2นะครับผม ID ที่2เนี่ยผมจะเลือกจี้นะครับจี้1ครั้งแล้วก็แพ็กการ์ด1ครั้งนะอ่ะเลือกจี้ก่อนนะครับ เปิดเลยนะ หมวกของเลกา ไม้ลานี่ไงปืนฟองสบู่หมีนะครับ ต่อไปแพ็กการ์ดนะการ์ดนี่โอ้โห ยุนลังวะ <laughs> ยุนลังก็แจ๋วเอเลบอทก็ได้นาโอมิตัวอีโวก็แจ่มนะครับไปเลยนะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย จูน่าโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวอีโวน่าจะดีกว่าไหมเนี่ย มาต่อกันที่ ID ที่3นะครับผม ID ที่3เนี่ยผมจะเลือกแพ็กการ์ดทั้ง2ครั้งเลยนะ ไปเลยนะครับแพ็กการ์ดการ์ด <laughs> อะไรอะไรอะไร ไว้มูหุนโอ้โหสุดยอดไปเลยอีกครั้งหนึ่ง มาไว้มูหุนโอ้ไว้มูหุนมา double เลยนะครับ มาต่อกันที่ ID ที่4นะครับ ID สุดท้ายนะ ผมก็จะเลือกแพ็กการ์ดนะครับอยากได้อะไรเนี่ยอีโวนาโอมิอีโวยุนลัง ที่ยังไม่มีนะอ่ะมา ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของ ID ที่4ไว้มูหุนโอ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อน อ่ะครั้งสุดท้ายครั้งที่2พิงสเตลล่าโอ้ย ตายตายตายเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อุตส่าห์เล่นมาวันละ18ตา3วัน50ตาเพื่อมาเปิดได้สิ่งนี้เนี่ยนะใครที่ยังไม่แลกนะใครที่ยังไม่แลกผมแนะนำว่าให้แลกเพชรไปดีกว่าผมว่าแลกเพชรน่าจะคุ้มสุดแล้วนะอ่ะใครที่แลกก็ขอให้โชคดีส่วนใครที่ไม่อยาก <laughs> ลุ้นก็แลกเพชรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย